สวัสดี ครับ
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วครับ ย้ายมาจากลพบุรีบ้านหมี่ครับ วันเดียวนะครับ นี่จะบ่ายสามแล้วครับย้ายมา ฝนตกครับเกี่ยวไม่ได้พอดี เอฟ ซี เขาชวนมาเกี่ยวด้วยครับ ช่วยเขาสักสองสามวัน เขาอยากไปเกี่ยวข้าวแล้ว ไล่งานไม่ทันครับ เดี๋ยวมาดูหน้างานที่เพชรบูรณ์บ้างครับ นี่อีนาวา
แปดสิบโล อุ้ยอย่ามาทายไม่ได้หวีผมสามหมื่นหรอก
น้ำบ่อาบ
ไม่ได้ทาแป้งหวีผมมาสามหมื่นหรอก
อือหือ ทางขวาแปลงอืออีพ่อ ผาโมอีแดงครับ ดู
มีเรื่องที่ให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
เบิ่งครับงานอีผุน โอ้โห
ดีเด้อจ้ะ
ดูทางเขาครับ
ดีในคนหัวตั้งหัวใจวาย
มูลูกพี่ก็เปียกครับ เปียกฝนตก ฝนตกอยู่ลพบุรี มาแห้งอยู่เพชรบูรณ์ นี่พอ ในบ้านหยอดข้าวโพดได้นี่นี่นี่เขาหยอดข้าวโพดได้นี่แม่นบอกว่าย่ายเราเห็นยังไง เขาหยอดอีหยัง สี่ไม่พ้นครับสาม อือหือ มาดูหน้างานเสียตายหาให้ครับ เกี่ยวด้วยกันนะครับนี่
ชักตายเลยเหรอ
จะเป็นยังไง
อู้สิบล้อมันจะพ่วงไหม ผู้สาวผู้สาว
อือหือ เราไม่รู้ครับว่าหน้างานแต่ละที่แต่ละจังหวัดเป็นยังไงอะ บ่ฮู้ดอกอาไทยเบิ่ง นำเสนอให้เบิ่งครับ มีแต่คนถามหารถเกี่ยวข้าวเราครับ ผู้ใดว่างก็แวะไปเบิ่งให้แหน่จักฮอดไสครับบ่ฮู้ครับ อื้อ อีพ่อ
จอดลง
คลายร้อนคลายร้อนจากพ่อ ดูสภาพทางครับ เป็นจังใดน้อแปลงแถวเพชรบูรณ์มันเป็นยังไง นี่เทรลเลอร์เขาอยู่นี่ครับ สอง อื้อหือ แบบบ้านๆครับแถวนี้ ที่เลี้ยวตัวนี้ ทางไหนเนี่ย อื้อหือรถรองเขาเต็มแล้ว ห่วย แปลงยาวอยู่ตัวนี้ นี่เพชรบูรณ์ครับเขาอะไรเนี่ย เรายังไม่รู้ราคานะครับมาเนี่ย เดี๋ยวดูหน้างานเราครับ เสร็จแล้วครับ ได้ครึ่งอุ้มครับ ย้ายครับต้องย้าย เรามากับศักดิ์สุพรรณด้วยนะครับ ที่นี่เพชรบูรณ์ เกลือไม่เยอะครับแต่ว่า พันเอาเรื่องกันครับเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวต้องย้ายนะครับ ไม่เจอเลยครับจอนฟอนครับจอนฟอน ไทยเขาเรียกอะไรอ่ะอีเห็นบอกนี่อย่าง วันนี้ได้มาลงคู่ศักดิ์สุพรรณแล้ว สองพันยี่สิบเอ็ดปีเดียวกันด้วย ย้ายกันครับ เดี๋ยวไปเก็บเทรลเลอร์ครับ